ขยาย ใจ ขยายจินตภาพ ขยายความรู้สึก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Orn นะคะ Coach Orn Spiritual and Energy Expert ปรับสมดุลพลังชีวิต วันนี้มาเรียนรู้การขยาย ใจ ขยายจินตภาพ ขยายความรู้สึก ขอเวลาสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอแชร์แบ่งปันไปที่ หน้าเพจก่อนใครที่เข้ามาแล้วก็ยินดีต้อนรับ และก็ ทักทายเขียนคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้มีเวลาอยู่ประมาณ 5 นาทีเนาะ เราขยายกายขยายจินตภาพ ขยายความรู้สึกยังไงเนาะ ความเข้าใจ เมื่อเข้าใจที่ถูกต้องการขยายจินตภาพนะทางใจ ทุกคนใช้จินตภาพอยู่แล้ว ใช้ความคิดนะคะจินตภาพอยู่แล้ว แต่ส่วนมากแล้วเราใช้จินตภาพในด้าน ลบมากกว่า นะครับ 90% 80% แล้วแต่บางพื้นที่ ซึ่งทุกคนมีทั้งบวกและลบ สิ่งที่เรารู้ทั้งบวกและลบไม่ผิดไม่ถูก แต่ใจของเราจะไปยึดติดกับสิ่งที่เรารู้ ก็เรียกสิ่งที่จิต family นะ ก็คือคุ้นเคยสิ่งที่เราทำซ้ำๆซากๆ เราไปขยายฐานใจตรงนั้น ฐาน จินตภาพและฐานความรู้สึกของอารมณ์ด้านลบมากกว่า แล้วทำยังไงที่เราเข้ามาขยายความรู้สึก ขยายฐานใจฐานความรู้สึกและก็จินตภาพ ให้อยู่ในด้านที่เราต้องการก็คือด้านบวกนั่นเองเนาะ และหลายคนทำแล้ว ติดอารมณ์ต้องการรักษาอารมณ์ด้านบวกด้านดันนะคะ กลายเป็นว่าไปกดดันอารมณ์ด้านลบ เพราะว่าอารมณ์ด้านบวกไม่เกิดขึ้นสักที คุณจึงไปขยายในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ อารมณ์ด้านลบเข้ามาเป็นคลื่นแทรกเข้ามาครอบงำความรู้สึกนะคะ จิตใจจิตวิญญาณของคุณ คุณจึงไม่สามารถขยายในด้านที่คุณต้องการได้ แต่คุณดันไปขยายความรู้สึกที่คุณไม่ต้องการ อะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ไม่ได้ดังใจ ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ฟังดีๆนะคะ ไม่เป็นไปตามความต้องการ เพราะว่าเรายังมีความต้องการ ความต้องการก็คือความอยากได้ความขาดแคลน เรามีอยู่แล้วแต่เราไม่เข้าใจ ซึ่งอันนี้ไม่ผิดไม่ถูกนะ แต่มันต้องมาจากความอยากความหิว ความกระหายความโหยก่อน จึงมาเข้าใจของฐานของความรู้สึกนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานลูกครอบครัวทุกอย่างหมดเลย แต่ต้องมีสิ่งนี้ แต่เมื่อใดที่เราเข้าใจนะคะ ถูกต้อง Understanding is power นะความเข้าใจคือพลังมหาศาลอันยิ่งใหญ่ เมื่อเข้าใจถูกต้องเราจึงขยายฐานใจนะคะโดยการขยายจินตภาพ ความคิดจินตภาพเมื่อเกิดความคิดความคิดเกิดขึ้นจินตภาพเกิดขึ้นตามความคิดไม่ว่าจะเป็นความคิดทั้งลบและบวก และเมื่อจินตภาพเกิดขึ้นเราสามารถสร้างความรู้สึกมีตัวรู้ในร่างกายซึ่งไปรับไปสร้างอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้จากความคิดเห็น concept idea เนาะความเชื่อต่างๆที่เราเชื่อมาซึ่งเชื่อว่าไม่เชื่อเชื่อว่าไม่ใช่เชื่อว่าใช่เชื่อว่าอะไรเป็นสิ่งนั้นทันที และไม่ผิดไม่ถูกด้วยแต่สิ่งที่ ทุกคนไม่ต้องการคือผลลัพธ์ที่คุณได้สร้างเหตุและปัจจัยมาแล้วนะเหตุและปัจจัยนี้ไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการแล้วความคิดเหล่านี้ก็ทำให้คุณติดอยู่กับอารมณ์ขุ่นมัวจึงไปขยายฐานของความรู้สึกอารมณ์ความชอบความโกรธความกลัวความไม่พอใจที่ไม่สามารถเป็นไปตามใจต้องการนะแต่ไม่ได้เข้าใจว่าเป็นทั้งเหตุและปัจจัยที่คุณสร้างแต่เมื่อรู้และเข้าใจคุณสามารถลบเหตุและปัจจัยออกจากอารมณ์นี้ได้จึงสามารถขยายฐานของจินตภาพความคิดความเข้าใจความรู้สึกในการสร้างในแต่ละวัน ตื่นขึ้นมาอารมณ์ไหนเป็นอารมณ์ที่บันเทิงใจอารมณ์สร้างสรรค์ อารมณ์ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกประเทืองใจเนาะ อารมณ์เหล่านี้ช่วยคนได้ไม่ว่าจะเป็นการเป็นแม่บ้านการเป็น นะทุกอย่างเลยในงานในการเรียนในการดูแลครอบครัวในการทำงานในการสร้างในปัจจุบันในแต่ละวันสามารถสำเร็จเกิดขึ้นได้เมื่อคุณรู้สึกดีเมื่อคุณกลับมาอยู่ที่นี่ที่กายที่ใจมากขึ้นสติของเรานะจำเป็นมากเลยทุกคนมีสตินะคะแต่ว่าทำแบบไหนเรียนรู้ยังไงเพื่อให้กลับมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ด้วยฐานกายฐานใจฐานอารมณ์ที่ผ่อนคลายฐานที่ ทุกคนต้องการนะแต่ว่าส่วนมากแล้วเรากลับไปกดดันไปกดความรู้สึกเพื่อที่จะครอบงำเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมาโดยการที่ความคิดครอบงำ อยากได้เกิดการอึดอัดแน่นหน้าอกที่ใจและความคิดนำพา คิดวนๆไม่จบไม่สิ้นนะแล้วก็หยุดไม่ได้นอนไม่หลับนะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคิดแล้วคิดอีกกลายเป็นความฝันเมื่อนอนกลางคืนแล้วก็ฝันฝันเลอะเทอะแล้วฝันแล้วนอนไม่หลับฝันว่าคิดว่านอนไม่หลับคุณจึงนอนไม่หลับ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาทำให้ นะคะคลื่นรบกวนจิตใจกระทบกระเทือนคลื่น จิตคลื่นแทรกจิตใจของเราจึงไม่สามารถขยายฐานใจในด้านบวกได้ตรงนี้สามารถทำได้โดยการทำทุกวันซ้ำๆเพราะว่าจิตของเรามีอย่างเดียวก็คือ ทำซ้ำซากทำต่อเนื่อง มีสองอย่างที่ทำแล้วสำเร็จลงมือทำคิด พูดลงมือทำ ทำในสิ่งที่เราต้องการ ส่วนมากแล้วคิดพูดไม่ทำจึงได้ในสิ่งที่เราไม่ต้องการแต่ต้องการในสิ่งที่ต้องการเกิดความ คาดหวังผิดหวังนะเกินคาดผิดคาดหรือคาดหวัง แล้วก็ล้มเหลวความรู้สึกเหล่านี้นะคือทุกคนต้องมีเลยแต่ถ้าไม่มีก็ ไม่ใช่มนุษย์แล้วนะแต่ว่าแค่เรารู้เท่าทันว่า รู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเรายอมรับได้ไหมเมื่อเรารู้เท่าทันเรายอมรับเราจึงสามารถเปิดใจขยายฐานใจฐานความคิดฐานอารมณ์ของเราได้จึงสามารถคิดพูดหรือดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ในแต่ละวัน วันนี้ก็ มาแค่นี้นะคะมาแบ่งปันแค่นี้เดี๋ยวขอดูแล ไปดูแลลูกศิษย์ก่อนโอกาสหน้า พบกันใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิชาสวัสดีค่ะพี่ป๋อมสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ก็ บางครั้งคอมเมนต์ก็ขึ้นบางครั้งก็ไม่ขึ้นขออภัยด้วยนะคะทุกคน ในมือถือก็เหมือนกันเนาะในโทรศัพท์ มือถือกับโทรศัพท์ก็เหมือนกัน iPad กับเครื่อง อันนี้ก็เหมือนกันนะคือบางครั้งโค้ชออนไม่เห็นขออภัยด้วยก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาฟังตอนนี้และเข้ามาฟังย้อนหลัง เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนาะวันนี้ก็คือ ใครต้องการขยายฐานกายฐานใจฐานความรู้สึกที่ชัดเจนเนาะโค้ชออนก็มีคอร์สหลากหลายเลยเนาะก็ ตอนนี้โปรแกรม1ปีก็ยุติไปแล้วเนาะก็เหลืออีก 2-3 ท่านเท่านั้นเองเดือนนี้ก็คือเดือนสุดท้ายแล้วก็โค้ชออนจะมีคอร์สใหม่ก็คือพบกันทางซูมจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับความฝันเดี๋ยวมารู้นะมาดูกันว่าใครสนใจก็เข้ามาเรียนเพิ่มเติมได้ทางซูมนะคะ 1,900 เรียน2ชั่วโมงนะคะทางซูมแล้วก็ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งจาก ภาพและก็ เดี๋ยวก็ตอนอัปเดตว่าประมาณเดือนไหนเพราะช่วงนี้เวลาต่างกันเยอะมากแล้วก็ต้องการ เรียนเพิ่มเติมแล้วก็พักผ่อนดูแลครอบครัวนะความสมดุลทางกายทางใจทาง ทุกอย่างต้องมีสมดุลหมดทุกอย่างนะเรา ปรับสมดุลเนาะคือพลังชีวิต สิ่งไหนที่ทำแล้วมีความสุขสิ่งไหนที่ทำแล้วสามารถช่วยสร้างขยายฐานกายฐานใจฐานความรู้สึกนะในแต่ละวันในชีวิตประจำวันก็จงทำสิ่งที่ตัวเองรักและชอบสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขวันนี้ไปแล้วรักและขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ